เอาละค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอำเภอเล็กๆ แต่มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจในจังหวัดมหาสารคาม นั่นก็คืออำเภอกุดรังนั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้บ้างแล้ว แต่รู้ไหมคะว่าในอดีตอำเภอกุดรังเคยเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอบรบือมาก่อนด้วยนะ จุดเริ่มต้นของกุดรังจากกิ่งอำเภอสู่เต็มตัว ย้อนกลับไปเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ ในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศให้มีการแบ่งพื้นที่การปกครอง จากอำเภอบรบือออกมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอกุดรัง และมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนของปีเดียวกัน นั่นหมายความว่า กุดรังได้เริ่มมีตัวตนเป็นของตัวเองอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ และอีก สิบสอง ปีต่อมา ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ได้มีพระราชกฤษฎีกาที่สำคัญมากๆค่ะ นั่นก็คือการยกฐานะกิ่งอำเภอกุดรัง ขึ้นเป็นอำเภอกุดรังโดยสมบูรณ์แบบ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ แปด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นการตอกย้ำถึงความสำคัญ และการเติบโตของพื้นที่แห่งนี้ คำขวัญที่บอกเล่าตัวตน หากเราอยากรู้จักกุดรังให้มากขึ้น ลองมาดูคำขวัญประจำอำเภอกันค่ะ คำขวัญนนี้ไพเราะและบอกเล่าถึงเอกลักษณ์ได้ดีมากๆเลยค่ะ ประตูสู่สารคาม ไหมงามลายสร้อยดอกหมาก ของฝากมันแก้วเลื่องชื่อ ใกล้สะดืออีสาน คำว่า ประตูสู่สารคาม แสดงถึงที่ตั้งของอำเภอที่อยู่บนเส้นทางหลักสู่มหาสารคามค่ะ ส่วนไหมงามลายสร้อยดอกหมาก ก็บ่งบอกถึงงานฝีมือทอผ้าที่เป็นภูมิปัญญาของชุมชน และที่สำคัญมันแก้วเลื่องชื่อ ก็คือของดีที่ใครมาเยือนก็ต้องลองชิม และสุดท้าย ใกล้สะดืออีสาน ก็คือการบอกเล่าถึงที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่อยู่ใจกลางของภาคอีสานเลยค่ะ ภูมิศาสตร์และวิถีชีวิต อำเภอกุดรังตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดมหาสารคาม ห่างจากตัวเมืองประมาณ สามสิบเก้า กิโลเมตร และอยู่บนถนนแจ้งสนิท สายบรบือบ้านไผ่ค่ะ สภาพพื้นที่โดยทั่วไปเป็นที่ราบลุ่มสลับที่ดอน ไม่มีภูเขาหรือแม่น้ำใหญ่ๆเลย และดินก็เป็นดินร่วนปนทรายที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างต่ำ ทำให้การเกษตรต้องพึ่งพาน้ำฝนเป็นหลักเลยค่ะ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรที่นี่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นการปลูกอ้อย มันสำปะหลัง หรือข้าวนาปี ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการทำเกษตรแบบอาศัยน้ำฝนเพียงอย่างเดียว ทำให้ผลผลิตขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในแต่ละปีมากๆค่ะ และที่น่าสนใจคือ ที่นี่มีการส่งเสริมให้เกษตรกรหันมาปลูกข้าวแบบปลอดสารพิษด้วยนะคะ โดยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ และลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงเรื่อยๆ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในเรื่องสุขภาพและสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีการทำไร่นาสวนผสม ควบคู่ไปกับการเลี้ยงสัตว์และประมง เพื่อเพิ่มรายได้และลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาพืชชนิดเดียวอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ในพื้นที่ยังมีธุรกิจอื่น ๆ ที่น่าสนใจด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานผลิตแป้งมัน บริษัทชำแหละไก่ หรือแม้แต่โรงแรมและสถานีบริการน้ำมัน ซึ่งล้วนแต่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชุมชนแห่งนี้ให้เติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ ด้านสังคม อำเภอกุดรังก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ มีโรงเรียนทั้งระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา มีสถานพยาบาล อย่างโรงพยาบาลและสถานีอนามัย มีถนนหนทางที่เชื่อมต่อกับพื้นที่อื่น ๆ และยังมีการบริการพื้นฐานที่จำเป็น อย่างประปาหมู่บ้าน และไฟฟ้าครบทั้ง แปดสิบห้า หมู่บ้านเลยค่ะ เรียกได้ว่าถึงจะเป็นอำเภอเล็ก ๆ แต่ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันไม่แพ้ที่อื่นเลยนะคะ และในด้านความสงบเรียบร้อย ก็มีสถานีตำรวจภูธรกุดรัง คอยดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของอำเภอกุดรัง จากการเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอบรบือ สู่การมีตัวตนเป็นของตัวเอง และเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง ด้วยความมุ่งมั่นของชาวบ้านที่นี่ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และรู้สึกเหมือนได้ไปเที่ยวที่อำเภอกุดรังพร้อมๆ กับเรานะคะ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ในตอนต่อไป วันนี้ สวัสดีค่ะ